มาเจอกับแม่หมอตะวันพรหมญาณอีกแล้วในวันนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรเรามาทำนายดวงนะคะ โดยการสุ่มเลือกค่ะ มีทั้งหมดนะคะ3สีค่ะ คือหินนะคะ1เลยนะคะ Sunstone ค่ะ สีออกส้มๆแดงๆนะคะ2ค่ะ สีเหลืองค่ะ Tiger Eye นะคะ3ค่ะ Labradorite ค่ะ คุณนะคะอยากได้สีไหนเห็นก้อนไหนเลยนะคะ ปิ๊งเลยค่ะก้อนแรกเลือกก้อนนั้น เดี๋ยวแม่หมอตะวันพรหมญาณจะมาทำนายดวงให้กับทุกคนนะคะ ว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ไว้นะคะ ด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็กดถูกใจไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้จ้า สำหรับใครที่เลือก Sunstone นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เลือกมาทั้งหมด3ใบค่ะ1นะคะ พระแม่คงคาค่ะ2นะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ และ3ค่ะ รจนากับสังทองค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ความรักของคุณเนาะในช่วงนี้เนาะจะบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีแบบโลกอยู่ในของอุดมคติค่ะ ความรักของคุณนะคะ มีอุดมคติ ยึดมั่นถือมั่นในอุดมคติของคุณนะคะทำให้ความรักของคุณไม่สมหวังในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากได้รักที่สมหวังนะคะ อยากมีคนที่เข้ามาแล้วถูกใจให้คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดนะคะ คนที่เข้ามานะคะ จะทำให้คุณทัศนคติเปลี่ยนแปลงไปเลยทีเดียว ที่สำคัญคุณจะค่อยๆปรับตัวค่ะ ปรับตัวออกจากแบบอุดมคติเก่าๆของคุณ คุณมีอุดมคติใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณจะค่อยๆปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป และเจอความรักที่ดีได้ในอนาคตสำหรับคนโสดนะคะ เปลี่ยนค่ะอยากมีแฟนแต่ว่ายังแบบว่า คิดมากวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้เลยนะคะ คุณจะพบรักที่ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกนะคะ Sunstone ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้เนาะความรักของคุณนะคะ ที่คุณให้กับแฟนของคุณเนาะให้สุดหัวใจเลย หมายถึงว่าทุ่มเทมากกับความรัก สิ่งที่เราให้ไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้ไปตั้งแต่ครั้งที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันให้ไปนะฉันไม่ได้ตามที่หวังเลย ฉันให้คุณเนี่ยเพราะฉันหวังว่าคุณจะดีกับฉัน ฉันให้คุณเพราะว่าฉันคิดว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงเพื่อฉันอะไรอย่างเงี้ย คือมันรู้สึกว่าเราทำไปแล้วเหมือนกับมันไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือไม่ได้อย่างใจเรานั่นเองเนาะในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปค่ะไม่เสียเปล่าแน่นอน เพราะว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแต่ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลานั่นเองนะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วตัวเองไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปคิดมากไอ้ที่เราให้มานะคะ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะฉะนั้นทำไปเถอะค่ะทำไปแบบไม่ต้องคาดหวังทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผลจะตามมาดีเองเนาะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือก Sunstone นะคะ อาจจะมองว่าหน้าไพ่แปลกไปนะคะ พอดีว่าแม่หมอใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งในการทำนายทายทักให้กับทุกคนนะ ไปก่อนค่ะแล้วเจอกันนะคะที่สีอื่นจ้า สำหรับใครนะคะที่เลือกหินสีเหลือง Tiger Eye เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะไพ่ใบแรกนะคะพระพายค่ะไพ่ใบที่สองนะคะโอ้ทำไมได้ไพ่ใบเดิมพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะไพ่ใบที่สามค่ะพระศิวะค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะที่เลือก Tiger Eye นะคะคนที่เลือก Tiger Eye นี้นะคะเขาบอกว่าคนโสดนั้นนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนเรื่องเยอะหรือเปล่าไม่รู้เนาะจริงหรือเปล่าคุณลองถามใจดูนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ตั้งความหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่เลือกใบนี้เนาะหินสีนี้นะคะเขาบอกว่าคนโสดตั้งความรักไว้ค่อนข้างสูงแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าคนที่เข้ามาในอุดมคติของเรานั้นน่ะจะต้องเป็นแบบที่ฉันต้องการมันทำให้เราอะค่ะไม่ได้อย่างที่เราหวังใจเราคิดว่าเฮ้ยเราตั้งไว้สูงเกินไปไหมเราชอบแบบขาวตี๋สูง180อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงสวยผิวขาวหน้าตาหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยเราตั้งคาดหวังของเราไว้แต่ไม่ได้ดั่งใจเราสักทีหาไม่เจอสักทีแต่เขาบอกว่าทำไปเถอะค่ะเพราะสิ่งที่เราคาดหวังไว้นั้นนะคะมันจะส่งผลไม่นานก็ช้าแน่นอนเขาบอกว่าอนาคตนะคะคุณจะได้คู่ค่ะที่เสริมบารมีของคุณนะคะเสริมเรื่องครอบครัวนะคะให้โอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักกับคุณได้นั่นเองเพียงแต่ว่าช้านะตัวเอง คุณอาจจะได้แต่งงานล่าช้าด้วยความที่เราเรื่องเยอะอยากได้ตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรานะคะแต่งงานช้าแต่ก็ยังดีนะ เอาที่เราชอบเอาที่เราอยากได้อยากได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นเนาะดีเลือกไปเถอะ ไปดูสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะใครที่มีคู่แล้วนะคะเลือก Tiger Eye นะเขาบอกว่าใจเย็นๆช่วงเนี้ยหน้าร้อนก็อย่าไปร้อนตาม อากาศเลยเขาบอกว่าใจหวิววิวค่ะขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแปรปรวนรวนเรไปหมดเลยอารมณ์ช่วงนี้เนาะอยู่กับคู่นะคะอยู่กับแฟนก็จะรู้สึกหงุดหงิดง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยก็หงุดหงิดนะคะไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลยทำให้ช่วงนี้ค่ะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเป็นหลักไม่ค่อยใช้เหตุผลค่ะใช้อารมณ์ตัวเองค่ะทำอะไรก็เหมือนกับเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบหงุดหงิดง่ายหงุดหงิดเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนาะก็พูดจากันดีๆพูดคุยกันดีๆนะคะอย่าแบบว่าอย่าเยอะแล้วเดี๋ยวความรักเราจะได้ดีขึ้นอ่ะสำหรับคนที่เลือก Tiger Eye นะคะหินสีเหลืองนี้เดี๋ยวเราไปดูสีถัดไปกันค่ะ ใครที่เลือกนะคะ หินสีดำนะคะ ลาบราโดไลท์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรไพ่ใบเดิมอีกแล้วนะคะ แต่คนละตำแหน่งกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันนะคะ สำหรับคนโสดเนาะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคนโสดนะคะ ช่วงนี้เนาะเขาบอกว่าคุณอาจจะแบบอยู่ไปก่อน ด้วยความที่แบบว่า เราเป็นคนแบบเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่รู้จะยังไงด้วยที่ว่าเอาง่ายๆเลยนะ ด้วยที่ว่าใจเรามันมีหลายเรื่อง สิ่งที่เราเจอค่ะต่างๆ นานาสิ่งที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกกลัวหวาดกลัวกับความรักหวาดกลัวกับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักมักไม่ได้ใช้เหตุผลค่ะ มันได้ทำให้เรานะคะ แบบกลัวกับความรักนิดนึง เพราะฉะนั้นคนโสดช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้แบบพบใครหรืออาจจะพบแล้วแต่คุณแบบ ไม่ได้จงใจที่จะมองหาและมองเห็นเขามากกว่าทำให้คุณยังคงโสดต่อไปเห็นไหมไพ่ใบนี้นะคะน่ากลัวเชียวทศกัณฐ์ออกรบค่ะ หมายถึงนะคะ การที่คุณเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตคุณเยอะแยะไปหมดเลยทำให้คุณมองความรักเป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่ได้เพ่งเล็งเกี่ยวกับความรักเลยเห็นไหม ไฟอาจจะเงาหน่อยนะทุกคนมันทำให้คุณนะคะ รู้สึกกลัวกับเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นนะไม่เป็นไรค่ะ ถ้ากลัวก็เอาไว้ก่อน เอาที่ใจเราพร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มมีความรักอะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนาะเขาบอกช่วงเนี้ย ทำอะไรก็ใช้เหตุผลหน่อยที่รักจ๋า ฉันรู้นะว่าคุณยุ่ง ฉันรู้ว่าคุณเยอะ ฉันรู้ว่าคุณแบบมีปัญหาหลายอย่างเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องของการเงิน เงินตึงมือหรือเปล่า เรื่องของความหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้แฟนของคุณนะคะ เกิด เขาเรียกว่าเกิดความแบบ นอกจากความกลัวแล้วค่ะ ความกลัวจะทำให้เขารู้สึกว่ากระวนกระวายใจ กระวนกระวายใจเครียดวิตกกังวลหลายเรื่องมากจนทำให้เขาอะค่ะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ใช้แต่อารมณ์ ไม่ค่อยมีเหตุผล นึกจะดีก็ดี นึกจะร้ายก็ร้าย ใจเย็นๆนะตัวเองที่สำคัญเนาะถ้าอยากให้มันดีขึ้นไปนั่งสมาธิค่ะ หาอะไรทำนะคะ หรือว่าแบบมีจุดมุ่งหมายวางเป้าหมายในชีวิตใหม่ เราจะไม่สับสน เราจะไม่แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเด็ดขาด มันจะดีขึ้นค่ะที่รักจ๋าอะ คนที่มีคู่ก็ค่อยๆคุยกันไปเนาะคนที่เป็นคนโสดนะก็ไม่เป็นไรค่อยๆไปค่ะ เดี๋ยวก็เจอรักที่ดีเองนะคะสำหรับคนที่เลือกหินสีดำนี้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้แม่หมอตะวันพรหมญาณไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ